โยมมองขึ้นบ่ได้บาดนั่น ไหว
ว้าย
เราฝากขายถุงหน่อยขอบใจหลายๆล่ะเฮ้ยเฮ้ยแกไปบ่ได้
รถเขาเจ้าค่าขี้ตม ไป เดินทางต่อเฮาบาทนี่ ทีมงานนักล่ากลางคืนได้มือนี่
ซอยชาวบ้าน
ซอยเขาเจ้า รถค่าขี้ตม
โอเค
ไป
แอนหวยเด้อขึ้นบ่ได้อยู่โอ้ย ถึงเบิดแห้งเด้อเฮ้ยบาทนี่
ไป
ออกแห้งนักพวกเมื่อกี้นี่
ทีมงานเฮา
แล้ว
ออกไปเอาต่อได้มือนี่
บ่ได้แตบซับบาทนี่
นะไม่ได้แตบ
บ่ได้แตบซับมันออกแห้งโพด บ่ใช้บ่ได้แตบนะโอ้ยจนว่าพิษ
ไป ไป ไปละเดินทางน้ำนอด
อ๋อสิบอก
หอดเด้อ
เชียวมั้ง
ฮะ
เฮ็ดวะ
หอดเด้อพี่น้องเอ้ย
กูที่ทายเห็นมั้ย
ใช่
ว้าย
อ๋อนี่
อุกเด้ เอาลงเอาลง
ฮักก่อนสองสามอันหนึ่งนะหมอ
แกเด้อแม่ส่งนะว่าสิถ่ายนะ
ขี่ได้เลย
เตรียมมัน พื้นก่อนฮักพื้น
หาอุปกรณ์มาเอาต่อพี่น้องมานี่
สามนี่แหละสามทั้งนี่แหละ
สำคัญ
เออห่างเนาะ ว่าสามทั้งนี่แหละว่าพ่อได้กินอยู่คันมันว่ากันนะ
ของแท้ได้
เออ
ในผ่าน
นี่
ต่อลาว
พัน <laughs> เอาดีได้ในบ้านเลย <laughs> อย่าพามูแลนได้ในบ้านเลย
ยีผ้าแลนนะ
นี่ทั้งผึ่งทั้งต่อมือนี่
เออ สองอย่าง
สองอย่าง
เผิงน้ำตอน้ำมือนี่
โอ้ยลวดยาวหมดเลย
เงปีอันนั้นซอสปีกใหม่เนี่ย
เอาลวดมายาวพอละ
เงาแต่มัน
ซอสปีกใหม่เนี่ย
พอแล้วเลย
เออมัดให้มันกินลวดอันนี้น้ำได้โอ้ยลวดนี่มันใจแล้วเนาะ มันใจแล้วคันลวดเออบ่มีว่ายาวน่าเกี่ยวไปเรื่อยโลด
โอ้ยเงามัน บ่แล้วมันเฮาอยากอันนั้นอีกเด้ซะ
เอาไม้อีกนะเชียว
มันเฮา
ผมยังสิเอาอีกอยู่
ฮะ
ตัดไม้อีกนะ
ฮะ เออมัดเกี่ยวมาเออเกี่ยวมาพี่เรื่อยเออเออ โอ้ยคักกันในลวดนะ คักแล้วคักแล้ว เอาได้ดีได้
ทันต่อได้บ่เนี่ย
เกี่ยวใส่ลวดน้ำกันโลดอย่าให้เดินหน้ามันสิรุด
มันสิรุดนะ
มา
มันสิรุด
เฮ็ดคือคน
มาเถอะ
ลวด
ขี้คร้าน
สิรุด
มัดลวดโลด
ก้อย
นาน
แทงตีน
ลวดมัดลวดโลดมันสิรุดจังวะ
มัดจะได้ส่วนหนึ่งอยู่เทิง
บ่นี่เกี่ยวใส่บนนี่
ส่
เออ
วนหนึ่งมันอยู่เทิงนี่
บ่อันนั้น เอ้านายน้ำนายมัดนี่เด้
เอาจักบอกได้ว่าชิว่าเกียร์สิรถเขาลงมาหากันเลยหมอ
โอ้ย
คนกี่ช้อยังวะ
คนแรกเลยเพราะว่ามาเกี่ยวสลวดเอาลงมาหากันแล้วบัดนี้
เมื่อ เอาแล้วแต่นะ
ไปปะ
เว้ยไปนั่น
ไม่ได้สัตว์
เอามัดอีกอันหนึ่ง
เพ่งตากันซะ
มัดอีกอันหนึ่ง
ฮะ มัดตัวไหนนั่น
นี่ลวดมัดพี่อีกอันหนึ่ง
ลวดเบิดแล้ว
ไปได้นะ
ฮะบ้ามันหล่นเนี่ยนะ
บ่มีลน
เอานี่ยัดใส่เอานี่เป็นตัวอ้อยนี่ไป
บ่ลนไป เฮ็ดโลด คนจูดบ่แม่นเฮา
เออนั่นแหละไป
ได้เลย
บ่ห่วงเนาะแต่เนาะ
บ่ห่วงดอก
เออ แล้วแต่สินะ
เบิ่งมันบ่อยากคือเลยไม้ถือไม้ยังบ่อยากคือเลย
นิ่งกันได้บัด ไป ไป ดับไฟก่อนฉันระบบได้ ที่เหลือน้ำเอลอีดีเฮา
โอ้ย บริยานเด้อ เอาต่อนี่ หมอไซมัน แน่นอนสิได้
บ่
เรื่องเอาต่อนี่
เออ
กินมากก็สองหั่งเลย
เออนั่นแหละไป
โอ้สั่นเลยพี่ด้วย มันเป็นตาที่กินแหลกกันแล้ว
ปลายมันเออนั่นแหละ บ่ใช้ปลายอะไรได้พี่ให้มันเข่าพี่จูดอยู่พี่จูดอยู่พี่จูดอยู่พี่ได้
มันปิดก็ได้หมอ ให้มันปิดก่อนได้
พี่ขีดอยู่พี่ขีดอยู่พี่
จูเบิดเพื่องหัว
เอาหันติดก็ได้จังยกขึ้นไปพอกลาง
แม่มันออกมัน
เอานี่ขีดอยู่นี่ขีดอยู่พี่เออขีดอยู่เงาเด้อขีดอยู่นั่นเวลาเขาขึ้นไปนั่น
พอ เรื่องแล้ว นี่แล้วเคยขีดนี่แล้ว
เออเออนั่นแหละ
ตั้งมันต่อมเลยของใหม่
หามติดก่อนเอา
เอาไปได้ไหมเชียว
พึ่งอย่าพึ่งติดก่อน
จับเนี่ยพี่ถ่ายคลิปเนี่ย
แล้ว
โอ้ยไอ้มือสีย่านแล้วมึง
จั่วโลอย่าพึ่งอย่าพึ่ง อย่าพึ่งอย่าพึ่ง
จะพาเอาแดกเขาห้ามันถึงสิออก
ใหม่ เออ
เอา
อย่าพึ่งพึ่ง
มาครูที่ทายให้ก็ได้
เอาเฮ็ดที่ถ่ายนี่ คน มือมึงบ่อยากดีเลยหมอ
เอาทำใหม่ใหม่ใหม่ก่อนเด้อใหม่ใหม่ก่อน
มาเอาต่อไปสิย่านต่อเป็นบ้าวะ
เออเอาเข้าบันเนี่ย เข้าได้แล้วนะเอาเออได้แล้วนะ
ติดยัง
ติดแล้วเชียว
ไปเลย ทีละเอาเลย
มันถือปากมาเด้อ
โอ้ยข้าตัวนี้เลย
ใส่ยัดไปอีกยัดไปอีกเออเออนั่นแหละนั่นแหละ
เออถึงนั่นแหละหมอ
เออเออนั่นแหละนั่นแหละเออนั่นแหละ
เอาเขาอีกหมอนั่นนึง
เขาอีกหน่อยหนึ่งยัดอีกหน่อยหนึ่งเออ เออนั่นแหละ เอาปิดไฟปิดไฟบัตร
โอ้ยหมอเผ็ดต้องบอกเขาปากเขาสั่นนี่
มานี่กว่าตัวนะเฮ้ย
ยังเขาอีก
ยัดยัด ไพ่มันยังคือหมับหมับเลยนั่นปิดหนึ่งเออได้แล้วได้แล้วบัตรได้แล้วเออเออ เออได้แล้วได้แล้ว อันนี้ปากมันขักเลยพี่อ้อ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 ยพี่
อันนี้มือนี่ย้อน
เออนี่นี่นี่
เอาเฮ็ดลงเฮ็ดลง
อ๋อรู้แล้ว
จึงไว้ว่าจะเฮ็ดงามๆมันเหมือนบอก
มันแห้งงานแห้ง
เท่ข้างจอเลย
ไหนมันใหม่ได้ทาง
ปิดไฟปิดไฟปิดไฟปิดโลดผู้ใดก็ได้ ปิด
เงินงามมันอะไรมันแทงหันต่อขา
มันแพงงามมันซ่อนเข้าไปแพงงามมันโอ้ยพิสูจน์ระบาดเนี่ย คอยค้างไปเรื่อยๆทาง
เออเออ
มันระวังมันใหม่ได้ทาง
เออเออเออ
ไม่แล้วช้าไม่แล้ว <laughs> ลุกแล้ว
ทางเรายับผมไม่น้อยนึง โอ้ยบาทนี่ละบาทผมไม่ได้กิน
ฮะ
เห็นอะไรเฮ้ยบาทนี่
ลุกแล้ว
มันชุกแล้วบาทนี่
สุกบ่
ไม่เนี่ยมันเบิดเลยเป็นเป้าเป้า
มาในเมเซียว
ไปหน่อยแม่
เห็นอะไรเลยแล้ว
ปุ๊
เอาออกแล้วช้างไม่เจ้า
ฮะออกแล้วบ่
ออกคนใหม่เลย
อันใหม่แล้วนี่นั่นเรียบร้อยแล้วบ่
มันก็เบิดไปแล้วข้างในมันนั่น
มาแล้วแม่มดิ
นะ
แม่มดิบัด
ยังเบิดเนาะ
โอ้ย คืออยากห่างนาย
บ่
ตัด ในแม่นออกมา
จะเข้าค้างแห้งแล้วค้าง
อันแล้วจังหวะ
โอ้ยมาอีกแล้วกำลังโม
อะไรมาอีกแล้วไอ้กำลังหมด
นั่นเด้อ
ฮะ
ตัดต้นนี้ลงต้นนี้หน่อย
บอกให้มันออกมาเบิดหมดแม่มัน
ค้างทำไม
ค้างเลยค้างเอาความร้อนนี่คือนะ
เออเออ เออ เออเอออ๋อโตแม่งหมายแห้ง
ยับลงอีกยับอีก
โอ้ย
เบิดแล้วบ้าน
อ๋อโตแห้งบาดนี่
เอาไว้เป็นสเกลไม่เสียแล้ว
อันน่ะแม่มันออกมาตายเอาตายเอาเนาะ
ยังบ่ได้ห้างเลยขนาด
ยังบ่ได้ห้าง
ฮะ ยังบ่
มันนะ
อ๋อ
มาทำอะไรมันสุกแล้ว
สุกแล้วเนาะ
กินได้โลดแบบนี้นะ
เป่าได้ไม่เคยบ่ได้เลยเลย
เนี่ยมันหมดแล้วหมดแล้วนะหมดแล้ว หมดแล้วหมดแล้วนายหมดแล้ว ตัดแหลนแล้วแหละ
ตายเบ่ระบ่แม่มันนะ
เออเบิ้ลละ
อูดอยู่ก้นมาอีกทางก้นพังนี่นะ
คุณทางพี่บอ
คือคะแนนนั้นคือก็
นี่ตอนนี้เนาะ
เอ้ย อยู่ถ่ายทางเป็นคนเอาบานนี่
โอ้ย ผมบ่เคยเอาชอบเอาต่อบาทเลย เอาไปเอามาเจ้าพูนบ่เคยเอาได้เอาซัก
ไม่ครับไม่ใช่
ผมเคยเอาเลยอันป๊บพักกันป๊บหนีโอ้
เอ้ยถ่ายคลิปผมมันจนชุกไปเลยอ่ะ
ฮะ
ลูกยางออกมา
อ๋อลูกมันน่ะทางลูกมันแล้ว
ใส่ว่าไป
ลูกไปแล้วข่าว
อันนั้นน่ะ
นานได้
นั่นน่ะ
แล้วต้องมีแม่อยู่บ่
โมมี่แล้วเฮ้ย นี่มันก็ตายไปแล้วควันมันเข่าไปนั่น
ค้างรถทางมันห่อน
ค้างคดีนั่นนึงเอาคดีนั่นนึง
เฮ้ยมันเรียบร้อยแล้วนี่
ได้เรียบร้อยนะ
นี่ซ้ำนี่นั่น
เฮ้ยเหมาะแล้วช่าง
อะไรยังอยู่นั่นหนึ่งโอ้ยตายเลย
ตายไปแล้วนะออกมาตายออกมาตายนะ
โอ้ยลุกไปเลยซะ
ฮะ
เอาเจนั่นแหละเจนั่นเจข่อยว่าเอาแหละ
ตีบ่เอา
อันนั้นใหม่ซะหน่อยหนึ่งเจตัวนั้นนะ
เออเอา
มากเลยนะเฮ้ย
มากบ่
มาก็ได้น่ะ
อ๋อ
เอา
เออเมียเรียนนะอ๋อคักลีคัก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  ในเรื่อง
มากเดี๋ยวนี้รู้สึกว่า แตงเกียวมาจับเมื่อบานนะ
โอ้ยเอารถดีแล้ว ให้มันใหม่ขางนั่นน้ำเป็นยังแท้
มันใหม่ด้วย
หนักเมียมันออกมา
ยังไง
เอาคือดีเอาคือดี
มึง โมเมนต์ยังเลยไม่ใส่กับตา
จุนใหม่แล้วนะ
ตื่นมาโลกก็ได้
แท่งเยื่องไพ่มาหาเจ้าบาทเนี่ย อุกอังเนี่ย
นี่จะให้สิ ยังไม่ได้เบิดเลยแมน
เพื่อนคือดีบ่เฮ้ย อะไรที่เอาเพิ่งช้าๆต่อต่ำๆทำนี้ยังเอาบ่ได้เลย
บ้าก็เลยเงาไปเลย
เอาจูดให้ละบาทเนี่ยจูดหั่งเราได้บาทเนี่ย
นี่มันจูดแห้งเลยพอออกมาออกมาไม่นะ
หมดได้ออกแค่นี้มีแต่ซุ้มจะอย่างเดียวบาทเนี่ยพ่อบาทเนี่ย
ลุกแล้วแล้วบาดเลย เป็นระเบิดโลกบาด
อันเดียวนี่แหละแม่ยังอยู่มันนั่น
ยังตายเบิดเนาะ
แม่จะตายเบิด
ว่าเอาเขาก็ได้มันใหม่หดจอมสุดเลย
ก็บาทนี่มันใจมันเนี่ย ของผู้ที่เขาเอาบ่มั่นใจผัวจูดให้รถเลย ไปเขาเอาผัวเอา
เอาเลยเต็งแล้วเต็งเอาอยู่
นั่นนะ นี่พักแล้วเขาเห็ดหายเลย
เรียบร้อยบาดชาเก็บอยู่ลุมโลดมันต้องเขาเอา
นี่ฮ่า
มันลุกยังว่าอยู่
ไปซิด
มา
ฮ่าเฮ้ยเฮ็ดนะแม่มัน
เลย ซิดแล้วไม่เอาผ้าผ่านะ
บ้าแล้วเกี่ยวว่าใครบ่ได้กิน
เอาผ้าเนี่ยเอาเขาซิดดึงมาเลย
เกลือจังได้นั่นจึงว่าจะให้มันใหม่แห้งใหม่ก็เลยบานหัน
เอาไปเขาโลดมายากก็ได้เขาโลด
พี่เสียเขาแล้วพี่
นี่นะเอามันนะซิดโลด
ไม่ได้ดับจะเถื่อด้วยอันห้างที่บ้านอันนี้แห้งลมแห้งไหลได้อันนี้
แป๊บนึงค่ะ
ฮะ แล้วประหยัดยัง
นี่แม่โตนะ
ใช่
แม่โต
อ๋อ
ว้าแล้วเลยเฮ้ยบ่ได้กินแล้ว
บ้า
มันเบิดแล้วเบิดว่าหัน
บ้า
ขนาด
พอตัดโลดตัดปุดดึงมาโลด ยังสิบ่ได้ฮะน่ะ
ใส่ดึงเสียใส่ดึง
ค่อยๆตัดมา
เป่าเสียเป่านะ
เอา เป่าน้ำเอาน้ำนี่เอาน้ำนี่น้ำไปทงนี่
เสียจะคอลูกมันลงเบิด
เอาน้ำมึงมาเสียเป่านี่อย่ามอง
โอ้โหบานนี่ เอาไปที่บ่ได้กินคนบานนี่ นั่น โอ้ยังได้อยู่
อืม
ไปดูไปดู
ชิดให้ชิดให้ชิดให้ชิดดึงนี่
เดี๋ยว
ชิด เอ้ยอ๋อต่อกูโคบลบบาดนี่
เบิดเลยลูก
เบิดโลลูกไหนมา เอา
บ่ยังบ่มียังมีในนี่นะ
โมแมนนาย
แม่นแท้
ฮะ
แม่น
ฮะ
ใจใช่จิโมเมน
บ่
เออ
ห่วย
เอามาแต่ห้างขัดแท้ชิวแมน
บ่แม่นจังไดเดี๋ยวนี้นะ
ฮะ มืดตื้ออยู่
เอาแบบนี้อันตรายเด้อเฮ้ยเอาเพิ่งเทื่อหน้าจังสิบ่มานำนะเอาแบบนี้นะ
โอ้เหียไปเลยเสียดายดิ ว้ามากเลยมากเลยมั้ย
มากบ่
เอานี้ตัวนี้เอานี้ตัวนี้ มากกะลีนี่ฮัน
ยังบ่เฮียนะ
คุณขาดมาไงเอาถือเอานี้เอานี้
ไอ้เฮียเฮียน้อยเฮียน้อยหนึ่งช่างมัน
ถือ
ข้างในยังบ่เฮียข้างใน
ขานตัวนอกมันเหียเบิดบ่จักเลยคือบ่เห็นบ่อัน
โตมากอีหลีโอ้โห
เนื้อได้การเอาโต
พ่นน้ำเอาเฮ้ย
เป็นตาจะบอก
สุกมากินแล้ว
ไป
เรียบร้อย
พ่ออะไรเพิ่งบ่ต้องเอาดอกเบิ่งคักเลย
โอ้ ยบ่เอาได้
เอาบ่
แต่พ่นน้ำเอาคือเฮาเห็นมาผ้าน่ะซิดออกดีๆไม่ นี่หน่อยเนี่ยถือเอาแต่อย่าซิดนะฮันน่ะซิดไม่ไม่มันออกนั่น
โอ้
ค่อย
บ่ได้ช่าง ยังเดี๋ยวมาใส่เฮ็ดเป็นแต่ย่านอยู่เพราะปานนั่นได้
โอ้ย
โอ้ย
ว่าใครแต่เฮาถือน้ำก็มาสั่นละเบิดกัน
ไปเฮ้ย
ปะ
ยุกออกนอกคุณ
จับมาโลด
ว่าตัดออกฝ่ายมันยังบ่ตัด
โอ้ยตัด
พี่ตัดพี่ตัดไปนี่ตัดบอลนี่
ฝ่ายนั่นออกนั่น
มัน อันนั้นนะเฮ้ยมันสิออก
เนื้อมาพี่มาพี่มา มาพี่
โต๊ะ
ไป บาดนี่อยู่แลนโลดบาด โอ้ยใครเท่าเอาน้ำมาสั่นแล้ว เก็บมั่งแล้วแหละเนาะ
โอ้ยเนาะ
<laughs> น้ำพูดเอา
แม่นอยู่ไร ขั้นเลยเว้ย
ใส่อันลวดเอาเนี่ย
เอาใส่กระสอบเอาใส่กระสอบ
โอ้ยไป
โอ้ยทำไมต้องเอาบ่ใหม่ปะนี่เออ
บ่
เดี๋ยวว่าเอาพืชนะไม่ตายจะถามพบนะ
เบิ่งกัน
ไป
บ่ได้เข้าใกล้ชั่วโมงนะ
เอาไปเอามาเจ้าช่ำไปผู้เอา ทั้งจูดทั้งเอา <laughs> ทั้งจูดทั้งดึงทั้งเป่าน้ำอยู่โอ้ย
มากเลย
มากกะหรี่อ๋อตัว
อ๋อเฮ้ย
เอาเฮ้ย
ใช่ฮะนะ
แกะ
เอาใส่กระสอบมา
ใส่กระสอบใส่ในใส่คู่ก็ได้ใส่กระสอบก็ได้
เออใส่คู่ก็ได้อันนั้นเอาเผิงเอานะ
นี่เพิ่งอ่ะ
หัวหน้ามันใส่ถุงยางถุงยางมีอยู่
เบิ้งซิมเนี่ย หมากคักกะหรี่น่ะ
ตัว
ใครเท่าถือน้ำมาจังวะ
ซุกขละ
ฐานแรกมันบ่มากอยู่แล้วตัว
นี่ เบิ่งดูนะขาแห้ง
ขาแรกบ่มากเลย
มันหักแล้วได้ มันสุกเลยนี่นะ
เบิ่งมา
บ่เผ็ดแห้งแล้ว
แล้วจังไดน่ะ
เบิ่ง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 ใช่ มากคักกะลีนี่ อ๋อตัว
เอาต่อจนชุก พอเลย
โอ้ลูกใหญ่เลย
ไว้
มา
นั่นแม่บ้านเขา
มาเลย
เอาหยะอยู่
กิน มันจิเบิดก่อนนะชุมเฮากินนะ
เอาลงใส่ขู่ละ
ไว้ให้ครอบครัว
แกเป็นฐานเลย
เมื่อเฮือนไปแล้ว
อ๋อโธ่
เฮ้ย
มองแน่ในนี่ก็มีนะ
มันก็มีแล้วนะลูกมันเต็มอยู่
อ๋อตัวหยะอยู่
แกมาเชียวแกมาเป็นฐานรถ
เจอน้ำมนต์เห็ดเบิดอันนั้น <laughs> โออิชิดึง <laughs> ว่าพวกเขาสองคนมันโอ้ยเจ้าเป่าหน้ามาปูดปูด
โอ้เผ็ดนะบ่เขานั่น
จุบใส่กับห้องภูเขา
โอ้ยหักบ่เลย
แล้วหมอใส่เฮ็ดดีๆก็เสียว
ใช่
เฮียบ่เลย
สิได้ดิ
อ๋อตัว มากเนาะ
จะไปทิมได้นี่นะ
บ่แล้ว ทิ่มลงนี่แล้วก็เอาอยู่พุ่นเลย
เอาไปเอามาเจ้าเป็นผู้เอาจนเบิด
แกออกแม่มันหมอ
สิได้
ทั้งจูดทั้งเป่าเอาน้ำทั้งดึงเอา เพิ่นทั้งเตรียมแหลนแล้วทั้งนะอุกเด้อ
โอ้ย ไล่มันเห็นมือเลย
ฮะ
เดี๋ยว หมอเพชรแห้งยานแห้งไป หลอกมันอีก
แต่แกมันเบิดนี่อันนี้นะ
วี่อะไร
แกมันปึ้งออกมาแห้งเลย
มันปึงได้น่ะมันนอกน้ำเลย
เฮ้ยจีกระทางมันเนาะมันติด
ฮะ
จีกระยามัน
จีกระยางมันจีกระยางมันเอารถ อ๋อตัวหมากกะลี
ได้อยู่ได้คำกินเนี่ย
ป้านอก เน้นบอสเจอน้ำมนต์เอาเห็ด
เราได้กันคันแม่นว่า อันเอาไปขายเนี่ยเลี้ยวแม่ถ้าเขาบ่ซื้อซ้ำ
โอ้ยอย่าว่าเอาพื้นนะ
มันก็คือเก่ามันนั่นแหละ
เอาลงท้องเนี่ย
พวกนี้เอาเป็นหั่งคือเก่าเขาก็ยังชิดบีคือเก่าแหละ
แล้วห้างมันบดติฉันจะเอาห้างไปให้
อืม
โอ้เตะ
ขอออกปีนให้มันหล่นแม่มันน่ะ พลิกเบิ้ง
พี่เฮ้ย
เฮ้ยมันสิตกสั่ง
ฮะ
อย่าเฮ็ด
ตกเลยจ้ะน่ะ
เนี่ย ตกสามตัว กิน
ทีมงาน <laughs> ก็ลุกกระล้นในทีมงานนี่นะ
<laughs>
เก็บฐานเลยสามฐานทีละ
เอา ผู้แก่กับแก่ผู้ยำก็ยำ <laughs> ล่อยำอยู่
เก็บออกแม่มัน
เอา
มันใหญ่มันหมุนเฮ้ย
เนาะอันนี้มันออกว่าเสียมยังหมุนนะโอ้หมอนี่
โอ้แค่ทางนี้ แล้วก็เปื่อยขึ้นที่ตัง
ฐานสุดท้ายเลย ขี้ข้วยมันก็เปื่อยแล้วเฮ้ยขี้ข้วยถึงน้ำมุนเนาะ
<laughs> ถึงน้ำมนต์เน็ตนั่นเมื่อได้ยั่งเจ้า
ได้ซอยได้เชยหน่อยเนาะ
บ่าเลยเป่าน้ำเอาจังได้ แล้วมีแต่แล้วบ่เพิ่นแล้วโลดแล้วโลดว้าวสิแล้วบ่ว่าน้ำมนต์ในธงมีอยู่
แล้วก็จะเอาผลไม้ตีก็ตีบ่ได้ยันเพ
<laughs> น้ำมนต์เนี่ยอันนี้ก็มีอยู่ในธงนะอ๋อตัวลนแล้วลนแล้ว
ที่ได้ดิ
หาฐานอะไรเลย
ฐานนึง
แต่เนาะ
อ่ะตัวได้ลนก็กิน เป็นในใดแท้
นี่
หาฐาน
นี่สิอันนั้น
ต่อมันจะหาฐาน
มา
นี่ตุ้มรถนั่นน่ะ
มาแล้ว
มา
นี่ตัวนี้ก็ได้นี่
กินกับปากเนี่ย
นัวแท้ๆ
โอ้เรือขู่เฮ้ย
เบิ่งเฮ้ย นี่ก็คักกะลี
ตัวนี้มันสิแตกมอตัวนี้กินรถตัวนี้
งอกแมมนะ เอาดองมันดองเหลาคือกระเจ้าเห็นนี่บ่ นั่น
ทีมโซน
คักขนาดเนาะทีมงานนี่กระลุกกระล่น <laughs> ปูที่ ว้ายนายมันปูเชียนเอานี่เด้นายพานต่อ บ่สู่เจ้าซ้ำ
บ่เผ็ดนะบ่คือ
ว่า จะเอาจนบัดนะอันนี้ยังคักในเพิ่งไม่ยากเลยถ้าเพิ่งเนี่ยจะได้นี่
บ่ไปอยากให้ผมไม่ไปเอา
นี่นะนี่เผาเบิ่งซื่อ
บ่ไป
เผาเบิ่งหัวมันฮะ
ไปกระช่าง
คันมีได้จะไปสิเอาสมมุตินะ
ฮะ
ก็มันมีนะ
ยังเบิ่งเลย
มีกระสู้แล้ว
ภาษาโตแท้ ก็ยังเอาบ่ได้โตแห้งต่ำๆหนึ่ง เชิญจะเพิ่งแห้งเพิ่ง
สู้เอาแล้วเป็นหยัง จะมันวุ่นบ่
สุเบิ่งบ่มันบ่วุ่นดอกเบิ่งวุ่น
มา
เบิ่งเลยเนาะ
บ่ได้
แล้วเคาะลง เก็บกินอยู่นี่
นี่ได้เลย หมุนเบิ่เลยแหละ
หมุนหมดแล้วเหรอยั่งยังนะ
น่ะแต่งุ่มอยู่เฮ้ย
แต่ห่าง
เอาได้ไหม แม่นบ่หังลูกโตนี่ก็ได้
เก็บ
นอนไป
นอนบ่จัก
ได้หรือ
ไปพอละเมื่อ
ได้หลายเติบเนาะ
พ่อบ่เอาบ่เพิ่งนะ บ่อะแล้วแต่ไป
ไอ้ทนมาจากมาที่
เออไป
เองบ่เอา
ไปกลับพี่น้องบ้านนี่
ไอ้ทนมาที่นาอยากไปเอา
เอาที่ไหนนะผ้านี่เป็นอื่นละป้าตอกเอาหยังตอกนั่นเออ
ลวดจึงกับป้านี่เลย
เออป้าลวดลวดมันเป็นหยังดอก
บ่ไอ้ทนมายังเอาเราเอาได้
เออไปไอ้เทิร์นเนี่ยเด้
ไอ้เทินตุ้ย
หาเทิร์นตุ้ยไปหาเทิร์นตุ้ยเนาะมืออื่น
บ่ได้ไป
ฮะ แน่
เอง
ไปเถอะนะ
จับน้ำดอกหัวหน้ามัน
เออเดี๋ยวเขาสิพาเรามาเองเถอะนะเอากลางเว้นได้เราเอานะ
จริงเนอะเนาะเวียนได้
เว้นได้
ลงมาจะไปเอาก็ได้
แน่
บ้าน
มืออื่นวันยังมืออื่นนะ วันยังมืออื่น ไปเมื่อพี่น้องบาทนี่เรียบร้อยแล้ว พอกันอยู่เพื่อนพุ่นแหละ บ่แก๊สนี่แหละนั่นนี่บ่น่าก็ได้แก๊สใส่คุกอันนี้แก๊สใส่อันนี้ก็ได้ แล้วจังลงชามก็ได้
สามหมอพี่
ใส่ชามดีกว่าลูก
ใส่นั่นมันก็ได้
เออใส่รถ
ใส่นี่มันก็
สิเหงื่อมัน
ฮะ
เหงื่อมัน
กินเหงื่อบ่เออเอา
ก็ได้แก้แล้วก็เคาะลงเอาลงยังไง
เออแล้วก็ใส่กระโต๊ะ
ว่าได้ขู่หนึ่งคือว่ามากเติบอยู่ทางในในถาดใหญ่มันนะดูนะ
ต่างครับ เอาโต
ของแท้ได้สั่งคำนี้
บอก
หมุน
จูดทางมันใหม่ว่าทาง
เอาหน้าเป่า
น้ำเป่าฟูเลยเสียบาทนี่
ตัวใหญ่อยู่เนาะ
ง่ายแล้ว
รถน้ำก็บ่ได้
หนักเนี่ยฮะ
อืม
หาอยู่
มาประกอบไป
มากเนาะ
ตัวนี้แล้วขักนะ
หมายเบิด
เช็ดแล้วสั่งสบิดนะ
ตัวนี้แล้วหมากสองฐานสามฐานสองฐาน
ถามมา
เอากินเอาปีมัน เคยกินคือกันนะ
ยังแล้วปีนี้ยังมันนั่นเลยนะ
ปีนานั่น คันเห็นบาทนี่นั่นเศร้าเลย นั่นนี่ เมาน้ำ
เอา
ย่านไม่ยังดอก
เนี่ยฮะ คักกะลีอ๋อ
อย่ามันตอดวะ
เกินลีได้ทุกคนเอา
จะค่อยได้กับลูกแล้ว ตัวเจ้าอยู่ห่าง
อย่ามันตอดบ่
โตอยู่นอกผู้
อยู่นอกยังได้เตะกันเป็นผู้ชุมสตบิด เตะเป็นผู้เปิดได้
เปิดแล้วบัดทิมอังยะแม่นไอ้เจ้าบาทเนี่ย
ข้าจะจับกล้องมัน
ครับ
ยืนเบ้าอยู่นอก ดีบดีตัวหมูอีกแล่นอยู่
ไปเอาเผิงจากมือนี่
เศร้าเศร้าเศร้าเต็มไปน้ำโตเลย
เอาจากสามห้างเนี่ยเหลือเพื่อเลยนะ ได้สำนีนะ
ตอนนั้นเว้นเดี๋ยวก็ว่าตะกี้มาดอันนั้นน่ะตอนนั้นเว้นนั่นมันหันลูกน้อยกว่านี้
ทำนะ น้อยนะ
เพิ่นยิงนกไปนั่งใกล้ห้างมันไต่ออกมาในห้างมันนั่นโอ้ยไปเห็นห้างตัวห้างเถอะ เป็นนางเบิดแล้วนะ มันสีแดงเด้ แม่มัน มันแม่นบ่เคยไปกันเลย
ตอนนั้นเวน
ฮะ บ่แม่นได้มันห่างตอนนั้นเว้นได้วะ เพิ่นอยากไปจับเอาโลดมันนอนกลางเว้นเพิ่นว่า จับมันสิตาย
<laughs> ฝันจะแหละจะมันเห็นหุงเด้อตัวมันออกหากินกลางเว้นมันกลางเว้นมันบ่ออกหากินนี่ซื่อ
อ๋อกินคืน
ต้องมันดีกว่า
มันหันบ่ได้บินในทางมันนั่นน่ะ
ไปต้องดีกว่า
มันไต่มาจับในห้างมันแดง
เออ
อยู่
นั่นแหละ
โอ้ยนี่แต่วิธีเดียวจูดเอาเลยต่ำๆนะเพียงหัวเข่า
ห้างโรงเรียนที่
โอ้ยห้างสำคัญนี่แหละแต่ว่าให้ได้ความมาดนั่น
มากได้
มากๆเลยบ่
เต็มคูฐานเลย เอาในเราเล็กเลย
จักโตหยังอันอยู่ในปากกะสะในน่ะในไหอัน ในไหมันนี่นะ หากับโคมโกวังแม่ไปเสียหยามัน
โอ้ยต่อกระลิงต่อนั่นนะ
บ่
ห้างบ่ใหญ่มันน่ะ
ต่อบ่ได้โอบมันได้
หึ
ต่อแม่นมันสิเอานั่นนี่โอบมันได้คือห้างแตนนะ
คือห้างแตนน่ะนะ
เออมันหากะอันหากะสับกับปั้นซำนี่ล่ะ
เออบ่เป็นนะ
ห้างบ่ใหญ่
บ่เป็น
นั่นต่อกระลิงกัน
ต่อหยัง แม่นบ่
บางบอนเขาก็เบิ่นต่อได้สั่งแตนกระดิ่ง
แม่
ไปก็เอาเบิดหมอไปตัวแล้ว เหี้ยจะมึกเลยนะ
ถืออันหนึ่ง
ก็ประมาณ300,000นี่แหละ
สร้างเลยยัน
อยากให้มันนั่นตอดเพิ่นเด้เนาะจากสี่แม่นี่เนาะ
ซีแม่นั่นซักยาเลย
<laughs> จักยาแล้วบ่
ปวดเลย
บ่
ต่อมันบ่คือผึ่งเลย
นั่นบ่เพิ่งพังในบ่
ผึ่งนั่นหาแนวจีบบ่เลยกระโดดต่อ
<laughs> ต่อจักยาแล้วบ่ บ่โลนึงประมาณน่ะเนาะป้าพี่น้องเลยเอาได้ประมาณนี้พี่น้องครั้งหนึ่ง แล้วก็สิได้ ปันกันเมื่ออยู่เมื่อกินเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินแหล้วพี่น้องเอ้าจบคลิปไว้สำนี้พี่น้อง หาอยู่หากินพอกุ้มแรงกุ้มปากกุ้มท้อง ไปเดี๋ยวพอกันคลิปหน้าพี่น้องโอ้ข่าวเติมอยู่ มาเด้อไปอยากเด้อ
ประมาณโลหนึ่งเลยเนาะ
โลหนึ่งก็ ขาวงามอีหลี
ป้าตัวขักเลย
เติมอยู่
นี่แหละ